เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าแหนมตุ้มจิ๋วเนี่ยมีเฉพาะที่ประเทศไทยเท่านั้นนะครับแหนมอาจจะมีการทำกันทานหลายประเทศ แต่แหนมตุ้มจิ๋วเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของคนไทย ที่ใช้วิธีการถนอมอาหารด้วยไซส์ขนาดพอดีคำทานง่าย วันนี้เล่าเรื่องใกล้ตัวครับ ความลับมหัศจรรย์ของแหนมตุ้มจิ๋ว อีกเรื่องที่หลายคนสงสัยมากเลยนะครับว่าแหนมเนี่ยทานดิบได้หรือเปล่า ตอบสั้นๆง่ายๆนะครับว่าทานได้ครับ ถ้าผลิตจากแหล่งวัตถุดิบที่สะอาดปลอดภัยได้มาตรฐานครับ
อย่างสขอนแก่นที่ผมกินประจำอยู่นี้นะครับ ใช้เนื้อหมูที่ผ่านการช็อกฟรีซปลอดภัยไว้ใจได้ 100%ครับ ฉีกซองทานได้เลยครับ
ในแหนมมีแลคโตบาซิลัสเหมือนกับยาคูลท์เรื่องนี้ก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่ทำให้ผมแปลกใจเหมือนกันนะครับ คนโบราณเนี่ยฉลาดมากๆเลยครับ
มีวิธีการง่ายๆในการถนอมอาหารแถมได้จุลินทรีย์ดีๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะครับ
เปลี่ยนชุดเชฟเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าแหนมเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะแหนมหมูนะครับ เนื้อสัตว์อื่นๆก็ทำได้ครับ อย่างแหนมวัว แหนมไก่ แหนมปลา แหนมเห็ดก็ทำได้ครับ อร่อยด้วยนะครับ วิธีการทำคล้ายกันหมดครับ
ผสมเนื้อสัตว์หรือเห็ดบดเข้ากับข้าวเหนียว กระเทียม เกลือ นวดให้เข้ากันครับ แล้วห่อด้วยพลาสติกหรือใบตอง หมักไว้ที่อุณหภูมิห้องประมาณ 2-3 วัน
หลังจากนั้นก็ลองชิมดูครับ ถ้าเปรี้ยวได้ที่ก็ทานได้เลยครับ ทานไม่หมดแช่ตู้เย็นเก็บไว้ได้ครับ แต่ว่าถ้าแหนมที่แซ่บที่สุดเนี่ยก็คงต้องเป็นแหนมหมูนะครับ ข้อสุดท้ายแหนมไทยเนี่ยไปไกลระดับโลกเลยครับ
แหนมปกติเราก็ทานกันง่ายๆนะครับ จิ้มข้าวเหนียวทำข้าวผัดไข่ แต่ก็มีคนเอาไปฟิวชั่น เช่นพาสต้า พิซซ่าหน้าแหนม แล้วผลิตภัณฑ์แหนมตุ้มจิ๋วของสขอนแก่น ก็ไปคว้ารางวัลระดับโลกเลยนะครับ อย่างเช่น Superior Taste Award 2025 และรางวัลเหรียญทอง Global Meat Product Award 2025 ที่ประเทศเยอรมนีเช่นเดียวกันครับ
แหนมตุ้มจิ๋วเนี่ยเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับที่สืบสานส่งต่อแล้วก็พัฒนาต่อยอดให้มีมาตรฐานสากล จนกลายเป็นเมนูระดับโลกแบบทุกวันนี้ นี่แหละครับความลับเล็กๆ ของแหนมตุ้มจิ๋วครับ